สวัสดีหลานๆ โอเคเลยหลานเอ้ย มามา มานั่งใกล้ๆ ยาย โค้งสุดท้ายแล้วจริงๆ พรุ่งนี้รวย ใครจะรวยก็มารวมกันตรงนี้ ยายจะวิเคราะห์ให้ฟังแบบเน้นๆ ส่องจากความฝันและลางบอกเหตุ เอาฟังนะลูกนะ เมื่อคืนตอนหัวค่ำยายนั่งสมาธิแล้วเผลอหลับไป ฝันสิลูก ฝันว่าพญานาคตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย สีเขียวมรกตเลื้อยขึ้นมาจากบ่อน้ำหน้าบ้าน มาชูคอแผ่แม่เบี้ยให้ยายดู บนหัวมีงอนเดี่ยว อุ้ยขนลุก พญานาคเนี่ย ตีเป็น 7 กับ 9 ได้เลยลูก ตัวใหญ่ๆ มาแบบนี้ 9 มาแรง เลื้อยขึ้นมาจากน้ำ น้ำคือ 1 งอนเดี่ยวบนหัวก็คือ 1 อีกนั่นแหละ พอตื่นมาตอนเช้ามืดจะไปตักบาตรเดินสะดุดธูปที่จุดไว้เมื่อคืน ธูปหักไปสามดอกพอดิบพอดี มันเป็นลางบอกเหตุชัดๆ เลยนะหลาน จากตรงนี้ยายได้เลขเด่นมาแล้วคือ 9 พญานาคใหญ่ 1 คือน้ำหรืองอนเดี่ยว 3 คือธูปหัก เจาะเลขเด็ด 2 ตัว 3 ตัว ทีนี้เรามาผสมเลขกันนะลูกนะ เอาเลขเด่น 3 ตัวของยายมาวนจับคู่กันให้ดี เลข 2 ตัวเน้นๆ โค้งสุดท้าย 91 19 นี่แหละ พญานาคขึ้นจากน้ำตรงตัวที่สุดต้องติดไว้เลย 93 39 พญานาคให้โชคจากธูปที่หัก สวยมากเลขนี้ 73 37 เผื่อใครตีพญานาคเป็น 7 เลขนี้ก็กันเหนียวไว้นะลูก 1331 เลขธูปกับเลขน้ำ เลขเล็กๆ แบบนี้ชอบมาแบบไม่ทันตั้งตัว เลข 3 ตัวตรงๆ เต็งๆ 913 ตัวเต็งของยายเลยลูก รวมทุกอย่างในฝันและลางบอกเหตุ พญานาค 9 ขึ้นจากน้ำ 1 ให้โชคจากธูป 3 จำไว้ให้แม่น 713 กันไว้หน่อย เผื่อพญานาคมาในรูปของเลข 7 993 เลขเบิ้ลพญานาค เลขแบบนี้ถ้ามาทีเศรษฐีใหม่เกิดเลยนะ 113 กันเบิ้ลเลขน้ำกับธูปไว้ด้วย เอ้า ทวนกันอีกทีนะหลาน เลขเด่น 9 1 3 เลข 2 ตัว 91 93 73 31 อย่าลืมกลับด้วยนะลูก เลข 3 ตัว 913 713 993 จำไว้นะลูกนะ ดวงใครดวงมัน บุญวาสนาส่งเสริมกันไป ยายเป็นแค่สะพานบุญชี้ทางให้ ซื้อแต่พอดีพอดี พอได้ลุ้นขำๆ ให้หัวใจมันกระชุ่มกระชวย อย่าไปทุ่มจนหมดตัวแล้วมานั่งน้ำตาเช็ดหัวเข่านะลูก ยายไม่ชอบ สุดท้ายนี้ ยายขอตั้งจิตอธิษฐานถึงพญานาคที่มาเข้าฝัน ขอให้ท่านดลบันดาลให้หลานๆ ของยายทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้ มีโชคมีลาภก้อนโตก้อนใหญ่ในวันพรุ่งนี้ด้วยเถิด เพียง พรุ่งนี้ใครถูกหวย อย่าลืมซื้อหมากพลูมาฝากยายด้วยล่ะ โชคดีทุกคน